อย่างนี้เขาเรียกหม่ำใช่ไหมคนอีสานเขาเรียกหม่
เนื้อ
เนื้อเฮ้ยเป็นเนื้อ
ำใช่ใช่ อ๋อเหรอฮะ
หม่ำมันจะเนื้อล้วนๆอันนี้มีผสม
อ๋อมีผสมอ่าครับ
อ๋อ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือร้านป้าหวีครับ
เดี๋ยวผมขอเดินดูบรรยากาศ
ป้าหวีแซ่บนัวครับ
แล้ว ข้างในก็มีอะไรขายไหมฮะในซอยนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับ
เหรอฮะ
ถ้าจะมีเยอะๆก็ช่วงเดือนรอมฎอนจะมีเยอะ
เดือนรอมฎอนคือเดือนอะไรครับ
อ่า
เดือนประมาณเดือนที่เขาถืออิสลามเขาถือศีลอดแต่ก็ประมาณปีหน้าประมาณมีนา
อ๋อช่วงมีนาอ๋อของกินจะเยอะนะฮะ
อ่า โอเคครับ
จะมาเต็มซอยเลยแหละ
อ๋ออืม
ช่วงมีนานะครับเราจะต้องมาอีกทีนึงครับ พี่เขาบอกเต็มซอยครับ
สวรรค์ สวรรค์คนรักเนื้อ
ใช่
อันนี้จะเหมือนจะเป็นอาหาร take home นะเท่าที่ผมดูนะพี่โป้ง ก็จะมีตรงปลายสุดอ่ะปลายสุดอ่ะน่าจะไม่ใช่
นี่กินตรงนี้ก็ได้ ผมว่าตรงนู้นเขาก็มีโต๊ะนั่งนะ
เหรอจะ
ซาฟาอีราชาเนื้อย่างเฮ้ย
อิสลามมัน
อันเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนต่อคิวเต็มเลยนะ
อ๋อ อ๋อเนื้อย่าง
ซาฟาอีเนื้อย่าง
อ๋อนั่งทานอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ย
นี่ไงราชาเนื้อย่าง
ซื้อนั่งทานที่นี่ได้เลยอ๋อเฮ้ยสักหน่อยไหม
เอาดิเอาดิ
ได้ได้เดี๋ยวผมขอเดินดู
เดินชมการตลาดก่อนครับ
เดินชม
สั่งพี่ไว้ก่อนดิ
เอาอะไรอ่ะ
นี่เหลือ2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะ
โอ้ยเอาพี่
นี่ไง สั่งพี่ไว้ก่อน
เอาเท่าไหร่ดีละขีดละ 60 บาท
ขีดละ60เหรอ เอาเท่าไหร่ดี สองหรือสาม
2 ขีด2 ขีดแล้ว
สองขีดสองขีดครับ
สองขีด
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมเดิน survey เดี๋ยวผมมากินร้านพี่
ได้ครับครับผม
ครับ
โอ้โหสั่งแล้วครับ2 ขีดเดี๋ยวมาชิม นี่นะครับ นี่ ทางรถไฟครับคุณเดินไปอีก
ไม่มีรถไฟเฮ้ยเดินบนทางรถไฟเลยห้าวเป้งอุ้ย
แล้วก็
เออแล้วเราเดี๋ยวเราต้องกินช้าด้วยครับ
อันนี้ชื่อร้าน สถานีสวนพลูครับ นี่ไงสถานีสวนพลู
อันนี้ชื่อร้านมั้งครับมันไม่มีตัว
เป็นน่าจะเป็นโซนครับเป็นโซน
มันไม่ได้มีตัว